ใน ปี 2007 นี้นะครับต้องอธิบายให้แฟนๆรายการที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะครับทราบกติกาใหม่ของเราอีกนิดนึงนะครับ
กติกาการแข่งขันผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาเป็นคนแรกจะได้เล่นก่อนโดยผู้ที่เข้ารอบมาเป็นคนที่2จะเป็นคนเปิดแผ่นป้ายให้เล่นโดยจะเลือกเปิดแผ่นใดก็ได้ถ้าตอบถูกจะได้เข้ารอบทันทีแต่ถ้าตอบผิดผู้ที่เข้าแข่งขันคนที่3จะเป็นผู้เลือกเปิดแผ่นป้ายให้ผู้เข้าแข่งขันคนที่2เล่นบ้างซึ่งถ้ายังตอบไม่ถูกก็จะเป็นโอกาสของผู้เข้ารอบคนที่1ที่จะเปิดแผ่นป้ายใดก็ได้ให้คนที่3เล่นโดยการเล่นจะเป็นลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้ตอบถูกและเข้ารอบได้สำเร็จส่วนอีก2คนที่เหลือจะต้องมาตัดสินเข้ารอบกันในเกมคุณสมบัติต่อไป
คนที่ได้สิทธิ์ตอบก่อนในข้อนี้นะครับคือคุณพิมพรัตน์นะครับคำถามง่ายๆนะครับหลังจิ๊กซอว์นี้ คือนักฟุตบอลที่มีชื่อว่า อะไรครับ
ผมเลือกทำเบอร์ใช่ไหมครับ
คุณ นันทกว้างจะเป็นคนเลือกแผ่นป้ายนะครับจะเห็นว่าคุณนันทกว้างเป็นคนใจร้ายหรือใจดีนะฮะก็อีตอนนี้แหละครับ
เลือกหมายเลข21ครับ
โอ้โห21นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นโอ้คุณพิมพรัตน์มองด้วยหางตาแวบหนึ่งนะฮะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
อะไรจะโหดกันขนาดนี้
อาจจะเป็นนักบอลที่กำลังหัวลงไปโขกสนามหญ้าพอดีก็ได้
ไม่แน่นะครับเลือกหมายเลข21เชิญครับ โอ้โห
น่าจะเป็นแขนเสื้อ
น่าจะเป็นแขนเสื้อ
มันแวบขึ้นมาในหัวหนึ่งคน
แวบเข้ามาในหัวหนึ่งคนแล้ว
เป็นตำนานคนหนึ่งของทีมค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่กับทีมแล้ว
ตอบครับ
รุดฟานิสเตอรอยค่ะ
รุดฟานนิสรอยนะครับ ผิดครับ ตอนนี้โอกาสในการตอบมาอยู่ที่คุณ นันทขว้าง แล้วโอกาสในการทำให้เป็นเรื่องใจร้ายหรือใจดีอยู่ที่คุณสุทน คุณสุทนจะเลือกหมายเลขอะไรให้คุณนันทขว้างครับ
หมายเลข1ครับ
โอ้โห โอ้ใจร้ายไม่แพ้กันนะฮะเลือกหมายเลขหนึ่งนะครับคุณสุทนนะฮะวันนี้เราเห็นคนใจร้ายแล้วสองคน
ไม่แน่ฮะเดี๋ยวนักเตะอาจจะโขกอยู่มุมตรงนั้นก็ได้ฮะ
นะฮะแล้วยัง
ของเยอะไม่แน่
หมายเลขหนึ่งครับ เป็นไงฮะคุณนันทขว้าง
ผมมักจะชวนคนที่ชอบเปิดภาพนักบอลแมกกาซีนหนังสือพิมพ์เนี่ย ผมพบว่ามันมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง ที่มันเป็นเรื่องของ การผสมสีไม่ใช่การผสมสีแสงที่ส่องเข้ามายังตัวนักเตะ มันประกอบด้วยแสงที่ อยู่แถวๆเนี้ยฮะฟ้าส้มๆแดงๆแบบ มันเป็นภาพของนักบอลคนหนึ่งซึ่งยังเล่นอยู่แมนยู คือนักบอลที่ผมรักที่สุดของแมนยูตลอดกาลครับคือนักบอลที่ กำลังจะทำสถิติ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เป็น 9 ครั้ง แซงหน้ารันแฮนเซ่นของลิเวอร์พูล
ตกลงนักเตะคนนี้คือใครครับคุณนันทขว้างครับ
นักบอลคนนี้คือ
ซูโม่กิ๊ก
แลนกิ๊กครับ
เป็นใครนะฮะ
แลนกิ๊กครับ
ไบรอันกิ๊กส์คุณนันทขว้างเนี่ยมีฉายาที่เพื่อนๆเรียกกันว่าอะไรนะฮะ
จริงๆเพื่อนๆเขายกยอจนโอเวอร์ด้วยความที่ตัวผมผอมเหมือนกันก็เขาเรียกแลนเกียง
ยกยอจนโอเวอร์ แรนเกียง หลังจิ๊กซอนี้จะเป็นแรนกิ๊กหรือเปล่านะครับดูคำเฉลยนะครับ กิ๊กหรือไม่กิ๊กครับ
เอาแบบเดิมเอาแบบเดิมเอาแบบเดิมถืออาถรรพ์เอาขยับเข้ามา
อยากได้แบบเดิมก็โอเคนะฮะ โผล่ขึ้นมานะครับคุณนันทขว้าง ถูกต้องนะครับ โอ้ เหลือเชื่อนะครับปาฏิหาริย์มีจริงๆครับและปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็วิเคราะห์ไปนะครับบอกว่ามีการ
ใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมครับใส่เสื้อสีขาว
ผสมสีต่างๆนานาครับทฤษฎีสีอะไรก็มาก็ไม่รู้นะครับแต่คุณนันทขว้างก็ตอบถูกนะครับโอ้โหนะครับลองเฉลยหมดเลยนะครับเปิดทุกแผ่นเลยนะครับ โอ้โห ถ้วยนี้ถ้วยอะไรครับคุณนันทขว้างครับ
เสื้อที่ใส่เสื้อปี 2003
แล้วถ้วยนี้นะครับ
ถ้วยนี้น่าจะเป็นถ้วย
เป็น FA Cup นะครับถ้วยนี้นะครับเป็น
เป็นได้ไหมครับ 2004
ใช่ครับร้านกิ๊กนั้นบรรจงจูบถ้วย FA ครับนะครับแล้วก็คุณนันทขว้างนะครับถูกต้องนะครับพาตัวเองเข้ารอบไปแล้วนะครับ
หมดเวลาลงไปอย่างน่าเสียดายสำหรับการชิงชัยแฟนพันธุ์แท้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคุณนันทขว้างผ่านเข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศแล้ว ตอนนี้อยู่ที่คุณพิมพรัตน์กับคุณสุทน ที่จะต้องมาตัดสินกันในหมวดคุณสมบัติว่าใครจะผ่านเข้ารอบชิงต่อไป ติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้าห้ามพลาด